ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คนไทยบางคนที่เรียนภาษาอังกฤษจะบ่นว่าเรื่องบุพบทเป็นเรื่องยาก โอ้บางครั้งก็อาจจะจำไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะต้องใช้ in หรือ out up หรือ down ทำนองนี้นะครับ แต่มีสถานการณ์หนึ่งที่คุณสามารถสลับการใช้ in กับ out ได้เลยนะครับ โดยไม่เสียความหมายแม้แต่น้อย ผมกำลังพูดถึงกริยากรอกแบบฟอร์มในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษจะพูดว่า fill in ครับ fill in เราอาจจะพูดติดกันก็ได้ครับ fill in เช่น Would you please fill in this registration form? ช่วยกรุณากรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าพักหน่อยได้ไหมครับ Would you please fill in this registration form? แต่นอกจากจะใช้ fill in แล้ว ยังอาจใช้ fill out แทนก็ได้เช่นกันนะครับ ใช่แล้วครับ fill in กับ fill out มีความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือกรอกแบบฟอร์ม ดังนั้นคุณสามารถพูดว่า please fill in the form หรือ please fill out the form <laughs> โอ้โหสนุกมากเลย ขออีกครั้งหนึ่งครับ please fill in the form หรือ please fill out the form ซึ่งมีความหมายว่าช่วยกรุณากรอกแบบฟอร์มนี้หน่อยครับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ